การเตรียมลำไส้ก่อนการส่องกล้องนะคะ ในสูตร Picoprep นะคะ ก่อนที่คนไข้จะส่องกล้องเนี่ยเราจะต้องมีการทานยาระบาย เพื่อที่เราจะเตรียมลำไส้ให้สะอาด ถ่ายให้เคลียร์ค่ะ อยากให้ถ่ายจนเป็นน้ำไม่มีกากเลยนะคะ เพื่อที่คุณหมอส่องกล้องเนี่ยจะได้ส่องเห็นได้ชัดเจนค่ะ เราจะมีการเตรียมตัวดังนี้นะคะ ในสูตร Picoprep หนึ่งวันก่อนส่องกล้องนะคะ มื้อเช้า มื้อเที่ยงทานได้เป็นอาหารอ่อน เช่นโจ๊ก ข้าวต้ม งดผัก ผลไม้ ธัญพืชค่ะ หลังรับประทานอาหารมื้อกลางวัน ทานได้แค่อาหารน้ำที่มีสีใสเท่านั้นนะคะ เช่น น้ำแอปเปิ้ล น้ำชา น้ำมะพร้าว น้ำเก๊กฮวย งดอาหารที่มีสีดำ สีแดง สีม่วง สีเขียว งดนม น้ำเต้าหู้ อาหารที่ชงดื่มทุกชนิด เช่นเวย์โปรตีน แต่ว่าผงเกลือแร่สามารถทานได้นะคะ ก่อน หนึ่งวันส่องกล้องนะคะ เวลาประมาณ หกโมงเย็น เราจะให้ทานยาระบาย Picoprep หนึ่งซอง ผสมน้ำหนึ่งแก้ว ทานน้ำเปล่าตามอีกประมาณ หนึ่ง ลิตรค่ะ ทานให้หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ระหว่างที่ทานยาระบายและน้ำเปล่าให้เคี้ยว เอ เอ็กซ์ เคี้ยวแล้วกลืน สอง เม็ด เพื่อป้องกันอืดท้องแล้วก็เคลือบกระเพาะค่ะ วันส่องกล้องเวลาประมาณตีห้าหรือเวลาตามที่แพทย์สั่งค่ะ ทาน Picoprep หนึ่งซอง บวกน้ำหนึ่งแก้ว ทานน้ำตามประมาณอีก หนึ่ง ลิตรค่ะ ให้หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ระหว่างที่ทานยาระบายและน้ำเปล่า ให้เคี้ยว เอ เอ็กซ์ แล้วกลืน สอง เม็ด เพื่อป้องกันอืดท้องแล้วก็เคลือบกระเพาะ ในกรณีที่คนไข้เป็นโรคความดัน มียาความดันทานตอนเช้า สามารถทานพร้อมกับยาระบายและน้ำเปล่าเวลานี้ได้เลยค่ะ หลังทานยาระบายครบ ให้งดทุกอย่างแล้วเดินทางมาพบแพทย์นะคะ หลังการส่องกล้อง ห้ามขับรถหรือทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากยานอนหลับอาจออกฤทธิ์อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้สังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการปวดท้องรุนแรง แน่นท้อง ถ่ายปนเลือดสดปริมาณมากขึ้น และไม่จางลง มีไข้สูง ให้รีบกลับมาพบแพทย์ค่ะ